เรารู้สึกว่าเออมันก็นานแล้วเนาะเราก็อยากอัปเดตเฉยๆ คืออยากให้แบบทรงจมูกเรามันเข้ากับเทรนด์ปัจจุบันด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากมาแก้ค่ะ ชื่อแนนค่ะทิตาภากุลตานนท์ค่ะ มันนานแล้วแล้วก็ทรงมันอาจจะแบบไม่เหมือนตอนแรกที่เราทำมันอาจจะตรงปลายหรือว่าตรงแกนมันค่อนข้างจะแบบรัดเชิดขึ้นด้วยลงไปอะไรเงี้ยก็เลยอยากแก้ทรงค่ะ คุณหมอดารินก็แนะนำให้แก้เป็นจมูกแบบโอเพนนะคะ กระดูกอ่อนซี่โครงค่ะ จริงๆก็ดูไว้ค่ะ แต่ว่าคือมั่นใจที่นี่มากกว่า ก็เดี๋ยวขอเตรียมตัวไปเข้าห้องผ่าตัดก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้าเปลี่ยนแปลงยังไงก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังนะคะ
เคสนี้นะคะเป็นเคสที่เข้ามาปรึกษาเรื่องการแก้จมูกครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้านะคะ สิ่งที่เราจะแก้คือจะแก้ปลายให้มันดูมีมิติมากยิ่งขึ้น แล้วก็อีกอันนึงที่ต้องแก้ก็คือหมอว่าตรงนี้เขาต้องเข้าไปเลาะพังผืดนิดนึง อันนี้เป็นเล็บที่น้องอยากได้นะจริงๆเป็นทรงธรรมดานะคะ แต่ว่าเราใช้เป็นกระดูกซี่โครงเป็นหลักนะคะ เดี๋ยวมาตามดูกันว่าหลังทำจะเป็นยังไงบ้าง
อยู่ในห้องผ่าตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวแนนก็กำลังจะมาอัปเดตเวอร์ชั่นใหม่ของจมูกนะคะ เมื่อกี้ก็ปรึกษาคุณหมอเรียบร้อย เอา ref ให้ดูเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงมาเจอกันตอนอัปเดตเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังทำคนทักเยอะมากว่าหน้าหวานขึ้น ก็ดู soft ลงจากตอนแรกที่ดูรู้สึกว่าแบบไม่มีมิติคือหันหันข้างอะไรอย่างเงี้ยจะรู้สึกว่าแบบเออจมูกไม่ไม่แบบทรงไม่ค่อยสวยเหมือนตอนแรกที่ทำพอตอนแก้มาก็คือหันข้างหันอะไรอย่างเงี้ยคือแบบสวยเลย เวลาถ่ายรูปอะหันมุมไหนอะไรอย่างเงี้ยมันก็มั่นใจค่ะ